AQ Adversity Quotient ความฉลาดในเรื่องของการก้าวข้ามปัญหา ความฉลาดในเรื่องของการก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ และหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า IQ หรือว่า EQ IQ คือความฉลาดด้านสติปัญญา และ EQ คือความฉลาดด้านอารมณ์ แต่วันนี้ฮะอยากจะมาพูดถึง AQ ครับ ซึ่งมีความจำเป็นในยุคสมัยนี้มากๆเลยนั่นก็คือ Adversity Quotient ความฉลาดในการก้าวข้ามอุปสรรค หรือทัศนคติที่ดีในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับสังคมปัจจุบันนั่นเองครับ คนที่มี AQ สูงเป็นตัวบ่งชี้เลยครับว่าคนคนนั้นสามารถที่จะฟื้นตัวในสถานการณ์ที่แย่ หรือว่ายากลำบากได้ดีขนาดไหน ลักษณะของคนที่มี AQ สูงนั่นก็คือ 1. มีทัศนคติเชิงบวกเมื่อเจอกับปัญหา 2. ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคง่ายๆ และ 3. หาทางแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพ AQ เป็นทักษะสำคัญในการใช้ชีวิตในปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของครอบครัวหรือว่าการทำงาน โดยเฉพาะยุคนี้ครับที่มีความเปลี่ยนแปลงเข้ามาอยู่ตลอด สิ่งที่เราไม่เคยเห็น เราก็อาจจะได้เห็น เพราะฉะนั้นขอให้เราฝึกไม่ยอมแพ้ให้กับทุกปัญหานะครับ ขอบพระคุณครับที่ฟังกันตั้งแต่ต้นจนจบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ